เอาละครับทุกคนตอนนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับเป็นกิจกรรมฟุตบอล Free Fire นะครับผมเป็นกิจกรรมที่สามารถรับของได้ฟรีๆเลยมาพร้อมๆกับช่วงบอลโลกพอดีเลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันกิจกรรมนี้เล่นยังไงนะครับ เริ่มเลยกดเลยแล้วกันนะครับผมออฟการยิงจุดโทษเนี่ยฮะ3 2 1ลากปัดซ้ายปัดขวาเพื่อหวังผล เล็งก่อนแล้วกันนะครับ ขวานี่แหละ เรียบร้อยฮะผมบอกเลยฮะ เนย์มาร์ชิดซ้ายโรนัลโดชิดขวาผมนั่งอยู่สแตนนี่เป็นไง ว้าว อะไรมันจะเข้ามุมได้ดีขนาดนั้นนะครับผมบอกเลยประตูเซฟไม่ได้ลองยิงตรงๆดูบ้างนะครับผม เล็งก่อนปังเอามันยังกระโดดหลบอีกนะอันนี้มันหลบนะครับผมมันตั้งใจเลยมันตั้งใจแหละมันต่อให้ผมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> เอาละทุกคนก็เล่นง่ายๆนะครับผมมายิงประตูกันนะครับ กิจกรรมเนี่ยมีแจกกระเป๋าด้วยนะครับผมแล้วก็นี่จะเป็นใครที่ยิงประตูได้เยอะสุดเนี่ยครับผมแต้มสะสมเนี่ยฮะว่าได้รับอาหารหมาด้วยนะครับผมมีอะไรบ้าง ปึ๊บ รับลูกฟุตบอลเนี่ยผมลูกฟุตบอลโทเค็นลูกฟุตบอลเนี่ยผมสามารถนำไปแลกชุดได้เนี่ยครับผมเป็นชุดผู้หญิงที่เราเห็นอยู่ๆกันนี่แหละอยู่ๆทุยที่เราเห็นอยู่กันนี่แหละนะครับผม อันนี้จะเป็นกล่องศพนะฮะแล้วก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับผม90นะครับผมใช้90ลูกฟุตบอลนะครับอ้าวสวยเลยนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมผมชอบกางเกงมากเลยนะครับเป็นขาหุ่นยนต์นะครับ Roblox นะฮะก็ชุดฟรีนะครับผมสวยมากนะฮะโทเค็นลูกฟุตบอลนะครับผมสามารถหาได้ง่ายๆเลยนะครับผมลงไปเล่นในเกมก็วิ่งวิ่งหาเอานะครับผมเก็บในเกมนั่นแหละนะครับในโหมดธรรมดาก็มีเหมือนกันนะครับผมหรือว่าจะลง rank ก็ได้นะครับผมคิดว่าไม่เกิน10ตาก็น่าจะได้ชุดแล้วนะครับ เอาละเอาละยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงถ้าใช้แต่สกิลด้วยนะครับวันนี้นี่ผมเป็นคิวของนักล่านะครับรวมสกิลสายไล่ฆ่านั่นเองนะครับใครที่เป็นสายไล่คิวเนี่ยอย่าพลาดเลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ มาครับอันนี้เป็นโหมดจัดอันดับนะครับทุกคนอันนี้ทีม4นะฮะแต่ว่าด้วยสัญชาตญาณด้วยสัญชาตญาณนะครับโอ้ซาแถวบ้านกันมาเนาะด้วยสัญชาตญาณเนี่ยผมเป็นเลือดนักล่านักฆ่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรากดมาคนเดียวเลยนะครับทีม4นะ แล้วก็ขออนุญาตทำตามธรรมเนียมก่อนนะฮะนั่นก็คือการแนะนำสกิลที่เอามาคร่าวๆนั่นเองนะผมมากันที่สกิลแรกก่อนเลยนะครับสกิลแรกเนี่ยเป็นสกิลของโฮเมอร์นะครับผมสกิลนี้เนี่ยสามารถกดใช้งานได้นะครับผมเป็นการปล่อยโดรนออกมานะฮะถ้าหากมีศัตรูอยู่ในระยะ100 เมตรนะผมจะทำการบินไปตำมันนะครับผมตำดังตุ้มเลยนะครับแล้วก็ระยะ25 เมตรใครที่อยู่ละแวกนั้นเนี่ยจะโดน buff นะครับผมจะโดน buff ความเร็วนะครับแล้วก็จะโดน buff อัตราการยิงด้วยนะครับผมศัตรูที่เจอโดรนเราระเบิดใส่เนี่ยนะครับผมเขาจะโดน damage ด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอัพเลเวล6นะฮะก็จะโดน damage อยู่ที่25นะฮะเลือดลดด้วยนะครับแล้วก็โดน buff ด้วยนั่นเองนะครับผมมากันที่สกิลต่อไปเลยครับผมสกิลต่อไปเนี่ยเป็นสกิลของโมโคนะครับผมเป็นการเปิดจุดหรือว่าเปิดตำแหน่งนั่นเองนะครับผมสกิลนี้เนี่ยถ้าหากเราโจมตีศัตรูเนี่ยผมจะทำการเปิดตำแหน่งศัตรูที่เราโจมตีแล้วถ้าเราอัพจนไปถึงการปลุกพลังของโมโคแล้วเนี่ยนะฮะถ้าหากศัตรูเคลื่อนที่นะครับผมจะเพิ่มเวลาในการติดตามหรือว่าการเปิดจุดนั่นเองนะครับบอกเลยเนี่ยผม สกิลนี้ใครที่เป็นสายล่าสาย kill นะผมควรจะมีแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเรารู้ตำแหน่งศัตรูเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมมากันที่สกิลสุดท้ายผมสกิลนี้เนี่ยมีความพิเศษเลยนะผมเป็นสกิลของยาย่านั่นเองนะผมความสามารถพิเศษตรงนี้ก็คือใน1สกิลของเขานะครับผมมี2ทักษะเลยนะผมทักษะแรกเนี่ยเป็นการยิงเร็วนะผมในการโจมตีเนี่ยเร็วขึ้นนะผมครั้งแรกที่เราโจมตีศัตรูไปเนี่ยให้ทุกคนสังเกตว่ามันจะมีเปลวไฟอยู่ตรงนี้นะผมคือการโจมตีเร็วนั่นเองหลังจากที่เราโจมตีไปแล้วนะผมเปลวไฟเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่รูปเท้านั่นเองนะผมกลายเป็นเปลวไฟสีเขียวนะฮะนั่นก็คือเราจะสามารถวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> กันขำอยู่ตั้งนานโอ้โหยังกับเซลล์ขายของยังไม่ชินอีกนะฮะเอาแล้วตอนนี้เรามาดูเกมกันเอ้ยมีคนชุบเลยโอ้โหมันมาพอดีเลยอ่ะเหมือนมันรู้ว่าผมกำลังพูดเสร็จพอดีได้เวลาออกล่าแล้วหมาป่ากระหายปล่อยโดรนไปก่อนเลยนะครับบินไปแล้วฮะ โอ้โหกำลังยิงกันอยู่เลยครับผม อุ้ย ล้มไปหนึ่ง โอ้ยอยู่2คนเลยครับเอาระเบิดไปก่อน อย่าตั้งไอวอลนะ อุ้ยเห็นตัวซ้ายครับ โดนสวยล้ม2ตัวซ้ายมาเอาวิ่งมาอย่างนี้ก็ล้มดิล้ม3นะฮะเดี๋ยวตัวสุดท้าย อยู่ไหน เรียกเพื่อนมาเลยจะได้ปิดจ็อบหมดตี้ไปสักที <laughs> ตายไปแล้วฮะหนึ่ง ซ้ำไปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนเข้ามาชุบนะฮะ ซ้ำตัวนู้นด้วย เดี๋ยวเพื่อนมา โอ้เวล3เลยว่าจะไม่เล่นซองยาวแล้วนะตานี้เล่นเลยแล้วกันนะครับผม สกิลสัตว์เลี้ยงผมเอาเป็นของมังกรมานะผมมังกรเนี่ยเวลามีคนมาพันยาใกล้ๆเราเนี่ยนะครับผมในระยะเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะมันจะขึ้นเป็นลูกศรสีส้มนะผมเป็นการ mark จุดคนที่พันยาอยู่ใกล้ๆเรานะเฮ้ย เกือบ ซ้ายวิ่งฮะแล้วเหมือนจะมีขวาด้วย วิ่ง3เลย3หรือ4บอกทีได้ไหม3หรือ4บอกหน่อยโอ้คนนี้เขางัดหัวนะครับเดี๋ยวปล่อยโดรนไปก่อน เผื่อมีคนอยู่ใกล้ๆเราอีกคนที่4อยู่ไหนไม่รู้นะครับตอนนี้รู้แค่ว่ามี3คนนะครับ เดี๋ยวขึ้นบ้านก่อนดีกว่า ไอวอเรา ไม่รู้มีกี่ลูกยังไม่ได้เลื่อนดูเลย ไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยหลังนี้ขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ เจอแล้วบ้านฟาร์ม ปืน ระเบิด ไม่โดน ระเบิด โดน เหมือนได้ยินเสียงคนมาชาร์จครับทุกคน โอ้ หวิดระเบิดหวิดระเบิดเดี๋ยว เหมือนจะขึ้นนะ เสียงเหมือนจะขึ้นเอาแล้วขึ้นด้วย มาขึ้นมาแบบนี้ก็ตายดิ บอกเลย ตุยไปก่อนเลยคนหนึ่ง โอ้ยระเบิดอีกแล้ว อย่าทำแบบนี้ขอร้องขอร้องอย่ายัดระเบิดมาขึ้นมาเลยดีกว่าถ้าจะยัดระเบิด โอ้เราไม่มีอะไรจริงนะบ้านหลังเนี้ย ขออนุญาตหลอยแล้วกันนะครับ มาเลยได้ยินเสียงโดดเข้าอุ้ย ล้มหนึ่ง โอ้ยโอ้ยติดติดติดเหลี่ยม ล้มสอง โอ้ยมีคนพันยา อยู่ตรงไหน ไม่ใช่ห้องนี้ ไปไหนแล้วอะ นี่ไง เอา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 อืดอืด บอกแล้วว่าอย่ายัดระเบิดจะขึ้นก็ขึ้นหนูถ้าลุมผมผมก็ตายแล้วนะผมไม่รอดแน่นอนนะฮะขอโทษด้วยนะครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ครับ <laughs> ตอนนี้เราได้มา7คิวแล้วนะผมคนเหลือ27คนเลยนะแล้วปืนเราได้มาแบบเต็มคาราเบลเลยเนี่ยผมอัพ3ทั้ง2กระบอกเลยเนี่ยทั้งซองยาวทั้งสกาเลยเนี่ยไปครับเดี๋ยวเราไปตามล่ากันต่อเลย เหมือนเดิมเลยครับลงแรงเราต้องดูขอบขอบวงด้วยนะครับ เช็คขอบวงอุ้ยอุ้ยมีจริงด้วยครับ โอ้โหแล้วไม่ล้ม นิดเดียว นิดเดียวก็ไม่ได้นะ ปล่อยโดนไปก่อนนะครับผม เอ้าเขาล้มแล้วนี่ ซ้ำเลยกำลังชุบตัวเองอยู่ซ้ำสวย แตกไปหนึ่งล้มอีกหนึ่ง ซ้ำไม่ได้ครับคนนี้ โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยหลังเข้า โอ้ยเจ็บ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  โอ้ โอ้โหตายวง โอ้โดนเม็ดสุดท้ายเขาปาดมาพอดีเมื่อกี้แล้วเลือดเราโดนวงกัดตายโอ้โหจบแล้วทุกคน <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาลบไหมโอ้ยลบ9รอดไปนะครับผมเกือบตก2ดาวแล้วนะครับเอาละครับขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมจนจบมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again next time ครับอย่าลืมกินข้าวกินปลากันด้วยนะครับผมจุ๊บๆ